ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคน นี่เราคือตี้ ฟักเขา
เอ้ยแล้วคนไหนแล้วคนไหนแล้วไหนบอร์ดไหนอะป้าที่มันประจานเนี่ย
<laughs> อย่าเพิ่งพูดดิแก
อยากจัดซะหน่อยวะจัดดราม่าไม่ค่อยมีใครดราม่ากับเราเลยเบื่อ
นี่คือ ฟักคาวดูด เราดูหน้าผู้สมรู้ร่วมคิดนะคะ ปะอยากรู้ว่าเป็นยังไงจะพาไปดูกัน <laughs> อ๋อเราคือค้างคาวนะที่พูดคนอัดคลิปเป็นแกะดำนะคะ
อ๋อ
เอาเข้ามาพวกเอง
แกะดำใช่ไหมแกะดำ
ใช่
เย้
เราค้างคาวโรจังเองคีคี ไอ้เข้ามาดิ
หมูหวาน
โอ้ยหมูหวานมา ไม่มีใคร หมายเป็นหน้ากลับ
มาทวง มาทวงบุญคุณเจ๊แล้ว
เจ๊เอ้ยงั้นคลิปนี้ไม่มีเสียงเกมนะเพราะว่าคอสกายมาก่อนเปิดเสียง
อ๋อ แล้วนะครับ ระเบิดลง แล้ว อยากรู้เราจะทำให้ดู เราจะให้ค้างคาวแยกร่างก่อนแล้วก็ ค้างคาวต้องใส่คาถา ของเล่นที่ตุ่นทำให้นั่นคือคาถาชามนะคะ แล้วเราก็ชามมัน ตายแล้วนั้นตายก็หญิงอิมมูนหนึ่งค่ะชามนี้ต้องใช้ชามหนึ่งเท่านั้นนะจากนั้นก็ดูดเลือด ดูเลือดค่ะ
เย
ดู damage ม่วงเจ็ด
้
เออมันอัศจรรย์มากอะเจ๊มันอัศจรรย์นะจริงๆอะไม่
<laughs> เออ
โอ้มันเยี่ยมมากเลยจอร์ด
เคยเห็นอะ เออทำไงอะ
<laughs> อีกรอบนะครับ
โอเคโอเคได้ได้ได้
อีกรอบนะคะเพื่อนๆเนื่องจากว่าชาม
ได้ครับครับ
cooldown เราก็เลยเอาคาถาของเล่นยิงมัน ติดแล้ว
ดูครับพี่น้องดูครับดูดูเกาะเกาะก้น
ก็ก้อนยังดูดได้คิดดู
เออ
อืมมันแรงจริงครับ
โหดร้ายมากเอาไปแบบต่อไปเลย
อย่างโกง
ก็คือว่าตัวไหนที่มันติดชามแล้วไต่ยิง immune ก็จะทำได้นะคะแล้วพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ GM แก้แล้ว ถ้าเขาแก้จริงนะก็คงเป็นเรื่องโชคร้ายของพวกเราถ้าเขายังไม่แก้ก็ดีไป มาแล้วครับ
เอ้ยโคตรเกลียด
แล้วก็การที่เราจะแบบใช้ skill ดูดได้อย่างเงี้ยเราต้อง up สาย C สาย C ดาดูดเลือด damage ม่วงของค้างคาวด้วยไม่งั้นก็จะดูดไม่ขึ้นเพราะจะมี การ up หลายๆอย่างเช่น basic เนี้ยก็ต้อง up เต็ม หน้า basic ของค้างคาว up เต็มหมด หน้าสาย C ก็ต้อง up แรก
โอ้ยตายแล้ว
เอายิงจริง
สายตี
ไม่ทันละเจ๊ เมื่อกี้ผมล้ม
ไม่ทันนะคะอันนี้ชามไม่ทัน อ่ะยิง
อ่า
โอ้มันยอดมากเจ๊
เย็ดแทบหรอ
โอ้โห
เย็ด
อ้าวตัวใหญ่เลย
เอ้ยไม่เสริมไม่ลองเสริมตัวยาทองเข้าไปอ่ะเออ
อายะ
เราจะตายเร็วขึ้นไหมอ่ะ
ไอยะ ไอยะวะใครไอยะจับฆ่าสิ
หรือใครอาญาเจ๊อาญาก็บอกมา
เรานั่นแหละ
มาแล้วครับ ยิงมัน ยิงมัน
เอ้า
เราก็วิ่งไปหาแกะนะครับ
นี่แต่ว่าแกะเป็นตากล้อง <laughs> เราไม่รู้ว่ากล้องของเราจะโผล่ของแกะไหม
เอาหัวหม่งแกะครับ ล้มครับ
เอ้ยตากล้องจะได้สมอลเล่แล้วอ่ะ
อะไรอะไร ตากล้องถึกจะตาย
นี่ได้แล้ว
ตากล้องอ้วนหรือเปล่าเนื้อแน่นเนื้อแน่น
<gasps> ว่าตัวเอง
ก็คือเบสิกเราต้องอัพเต็มของค้างคาวนะส่วนสาย C นี้คือเราต้องอัพ3แถวคือ อัพเฉพาะแถวแรก ของ3แถวอะ <laughs> อธิบายไม่ถูก
บอกไปสเต็ปมากเลยว่ะป้า
อะไร
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
แม่โคตรบอกโคตรเป็นแบบบอกเหมือนสายใหม่เลยอะ
ก็คือสาย C มันจะมีทั้งหมด4หรือ5แถววะไปดูกัน
มีห้าแถวบอกห้า
เจ๊ดูดมันก่อนเจ๊ดูดมันก่อน
สาย C คือมีทั้งหมด4แถวให้เราอัพ อันแรกอะของทุกแถว ยกเว้นแถวสุดท้ายอะจะอัพหาอะไร
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เออเจ๊ใครอัพวะ
ก็อัพไป
อุ้ย
เฮ้ยใครอัพอะ
โอ๊ยโอ๊ย
ดูดิ ถึงกับเวล up ทีเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ย80แล้วอะ
เออเจ๋งอ่ะ
ดูดิพามันอัพจน80ยิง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 
จริงวะน่ะ อะไรนิก up ไม่ได้ พุก up
อ้าวเหรอ
โหดร้าย
ใจคิดว่า ฟุกอัพโอ้76แล้วยินดีด้วย ยิงยิง
เป็นไงลงรอบเดียว เลเวลถึงกับเพิ่มเลยครับ
ใช่ลงรอบเดียวเร็วถึงก็เพิ่มนะคะเราก็ได้ประมาณตาละ
2,000
ไม่ถึงพัน <laughs> เท่าไหร่ 1,300
อ้าวหนูได้ 2,000นะ
จริงดิ
โดยตัวละ230อ่ะ
โอ้โชค
เออมีซื้อโปรมาใช้ด้วยเออ
มันไม่มีมันมี
ซื้อโปรมาใช้กันนะครับนี่เราขายโปรกันนะครับ
เออ
โปรโมชั่นหรือโปรโมชั่นเนี่ย
ไอ้นี่เราขายโปร
โอนมาเลยค่ะ5,000 ค่ะ5,000
เออโอนมา
เอิ่ม
ลายหัวด้วย
กลายเป็นคลิปขายซอกขายของ
เราจะแบ่งกันคนละพันเลยอย่างนี้เราอาจจะได้เยอะหน่อยอะไร
เจ็ด
แล้วสมหน้าทุก
แทบหรอ
พอเราดู
คนในตี้นี่คืออีพวกสมรู้ร่วมคิดนะคะใครจะเตรียมแบนก็แบน
อ้อ ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่
ไม่ไปนั่งทำเซ็นเซอร์ชื่อตัวเองก่อน
อะไร
นี่พี่จ้างหนึ่ง
จัดการมาเลยค่ะจี
มีการบอกนี่
เดี๋ยว จะไปเขียนเดี๋ยวจะไปเขียนให้บอกว่าไอ้คนจะกล้องชื่อ NIIE อ่ะเดี๋ยวไปเขียน
ไม่ไม่เขาไม่รู้กันหรอก <laughs> เบอร์แล้วอะไรแล้ว
เดี๋ยว
คือนี่
บอกนี้บอกว่านี่
ใส่ความ
พี่จ้างหนึ่งทองลบชื่อด้วย โอ้โห
สองสอง
ไม่เอา500ทู
ยิงยิงยิง อะไรอย่างงี้นี่แบบว่าพวกเราไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะ
เอ้ยช่าง
พวกเราเสียไปหมดแล้ว
ไม่ดีมั้ง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าไปตุ้ม
เฮ้ยโอ้ยหลบมือได้ โอ้วอโดนบีบหัว ยิงยิง
จัดการมัน
โอ้
ปู ปูปูปู
โอ้ยหินทับ
ยิง
จกใจร้าย
โอ้
อ้าวตายตายใครจะ
โอ้โอ้โอ
immune
้
ได้แล้วคน immune
เย็ด
เนี่ยเห็นไหมคะร่างเดียวมันจะดูดไม่ค่อยขึ้นมันต้องเป็นทั้งหมด3ร่างมันถึงจะดูดขึ้น
เออ
อุ้ยตายแล้วตายแล้วอู้
เออ
โน
รีบดูดก่อน
ตากล้องตายแล้ว
ตายกันยกตีแล้ว
ตากล้องตายแล้ว
โอ้
โอ้ยตายเหมือนกัน
เฮ้ยเหลือแกะเหลือแกะ แกะชุบแกะ
แกวิ่งไปแล้ว
แกะวิ่งหนีครับ
แกะทุบแกะ แล้วแกะทุบคาว จริงๆทุบเราก็จบแล้วนะเนี่ยเพราะว่ามัน
ก็ใช่เพราะว่าดูดก็ดูดก็ดูดได้เลย
ดูแล้วเนี่ย
จะหมดแล้วแหละ6 6 7 6 6แล้วเนี่ย
แป๊บเดียวมันดูดแป๊บเดียว
6 3 6 2
อ๋อกดออกไม่ได้
โอ้เร็วเลย
จบแล้วครับ mission fail เห็นไหมครับเพื่อน
เออข้อแนะนำที่ดีทุกคนอย่าทำเลยนะครับ มัน fail มัน
อ่ะ
มันรับประกันความเสี่ยง
fail ทุกคน ทุกคนอย่าทำเลยครับมัน fail
โอเค
จบคลิปยังหรือเอาต่ออีกรอบ
เอาเลยกดปิดเลยก็ได้
โอเคสวัสดีค่ะ